โอเคครับ เจอกันอีกแล้วครับวันนี้นะครับ EP นี้จะเป็น EP ที่เรากำลังจะเข้าไป บริษัทลาลาลินกันนะครับ บริษัทลาลาลินที่ทำเกี่ยวกับ การเพาะเชื้อเห็ดนะครับ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะเล่าครั้งเมื่อวานนี้ก่อนที่เข้าไปเป็นบริษัทเกาสุ เราได้ทำการเข้าไปศึกษา motion การทำงานของพนักงานนะครับ ซึ่งก็ต้องยอมรับว่า มันมี ความยากตรงที่ว่า กระบวนการหรือ process เนี่ยค่อนข้างจะซับซ้อนหน่อยนึงนะครับ แล้วก็ที่เกาสู่เองเนี่ยในส่วนของการ packing มันมีความหลากหลาย แล้วก็การใช้ skill ของพนักงาน ค่อนข้างสูง ซึ่งจุดประสงค์เลยที่เขาต้องการศึกษา motion เนี่ย เพื่อต้องการที่จะไปเสริมสร้าง skill ให้กับพนักงาน แล้วพนักงานเองเนี่ยก็จะสามารถมี skill ที่เพิ่มมากขึ้น และสามารถทำงานได้หลากหลายรูปแบบมากขึ้นนะครับ ส่วนวันนี้ที่เราจะไปกันเป็นบริษัทลาลาลิน บริษัทลาลาลินเกี่ยวกับการทำเชื้อเห็ดส่งออกด้วย แล้วก็ขายในประเทศด้วย ส่วนบริษัทลาลาลินนั้นเนี่ยเขาต้องการที่จะได้เวลามาตรฐานมาใช้ในการวางแผน ออกเป็น CRP นะครับที่ใช้ในการวางแผน เดี๋ยวเป็นยังไงพบกันใน EP หน้านะครับ EP นี้ไปก่อนเลยครับ บริษัทลาลาลินบาย